สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มีเคล็ดลับมาบอกนะคะ ในการที่แต่งหน้าขนาดหนาขนาดจัดขนาดอย่างนี้ล้างหน้ายังไงนะคะ หลังล้างหน้าด้วย Eye Remover ต่างๆ แล้วดิฉันก็จะใช้สบู่ตัวนี้ค่ะที่ขาดไม่ได้คือ Sixty DNA Whitening Soap มาดูกันเลยค่ะตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องน้ำแล้วนะคะเป็นในส่วนของการล้างสบู่หรือล้างโฟมแล้วนะคะวันนี้ที่ใช้สบู่ที่ประจำเลยก็จะจริงๆแล้วหมดเป็นก้อนหนึ่งอะตอนนี้เป็นอีกก้อนหนึ่งที่เราจะมาใช้นะคะก็คือเป็นของ Sixty นะคะ ดี เอ็น เอ Whitening Soap ตัวนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็นสารสกัดมาจากไข่ปลาแซลมอนแต่ที่สำคัญคือ หอมละมุนมาก นะคะเวลาพี่เล็กใช้เนี่ยพี่เล็กก็จะเอาตัวนี้นะคะตัวยิ้มนะคะเข้ามาติดแล้วเดี๋ยวไปติดกับแม่เหล็กซึ่งพี่เล็กมีที่ติดห้องน้ำอยู่เป็นแม่เหล็กอย่างนี้นะคะแตะขึ้นไปอย่างนี้มันจะอยู่เลยนะคะซึ่งวันนี้ก็จะมาล้างหน้าให้ดูอ่ะให้ถึงขั้นตอนที่แบบเอาให้สะอาดสุดหลังจากที่เราล้างหน้าด้วยอะไรที่มันเป็นที่มันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะเป็นเอ่อ remover ของ make up แล้วอันนี้ก็จะมาเป็นในส่วนของล้างโฟมให้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะแต่พี่เล็กก็ใช้สบู่นี้เพราะมีความอ่อนเยาว์มากแล้วทำให้พี่เล็กไม่เป็นสิวค่ะตัวนี้เลยค่ะ นี่ หอมมากแล้วก็อ่อนโยนนะคะ ลืมตาได้ด้วยเธอเห็นไหมไม่แสบตา เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการล้างหน้า ทุกครั้งนะคะ ทำให้หน้าสะอาดเลย คือล้างเมื่อกี้ก็ว่าสะอาดแล้วใช่ไหม แต่ล้างเนี่ยคือทุกอย่างคือหมด แล้วก็ไม่มีการอุดตันอุดคางแล้วก็ไม่เป็นสิวค่ะสบู่ดีเอ็นเอตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดสามร้อยบาทนะ แต่คุ้มนะคะ มันอ่อนโยนมากและกลิ่นหอมมาก แล้วก็ใช้แล้วหน้ากระจ่างใสค่ะ อันนี้คือวันนี้มามาล้างให้ดูแบบว่า จนเสร็จเลยนะเพราะว่า เดี๋ยวให้ดู ผิวจริงกันเลยค่ะ แล้วก็ฟองเขาก็นุ่มนะคะ ไม่มากเกินไปมีแต่ฟองแล้วก็ ที่สำคัญเลย มันสะอาดจริงๆ นะให้ดูเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมฮะความใสของผิว อันนี้เล็กใช้ตัวนี้จริงๆนะคะใช้มาเป็น เดือนกว่าแล้วค่ะเอาละค่ะในส่วนของที่พี่เล็กล้างหน้าเมื่อกี้ไปแล้วก็คือเป็นในส่วนของการที่เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เช็ดก่อน เวลาเช็ดหน้าเนาะให้ซับๆพอนะคะ เห็นไหมคะ แต่แล้วเนี่ยก็จะบอกว่าเวลาที่เราล้างหน้าเนี่ยเราล้างด้วยอ่าเวลาเราเมคอัพหนาๆหรือเมคอัพที่จัดๆเนี่ยเราก็อ่าควรจะเช็ดด้วยเครื่องสำอางอ่าที่ทำความสะอาดของเครื่องสำอางเนาะเช็ดออกให้หมดค่ะก็คือว่าเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราแต่งเข้าไปมันก็จะทับถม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 กลายไปกลายเป็นฝ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยแต่งไปเท่าไหร่ออกให้หมดนะคะพอออกให้หมดปุ๊บมันก็จะมีปัญหาให้ดูผิวหน้า นะคะ ก็ให้ดูก็ทุกครั้งขั้นตอนของการล้างหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น eye remover หรือเป็นอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเมคอัพทุกครั้งเนี่ยหลังจากนั้นแล้วพี่เล็กก็จะใช้ตัวนี้นะคะตอนนี้คือใช้มาเป็นเวลาจะขึ้นเดือนสองแล้วนะสองเดือนแล้วค่ะพูดได้เลยว่าสองเดือนแล้วเพราะว่าใช้สีเขาออกมาก่อนที่เขาจะออกมาอีกเป็น Sixty นะคะ DNA White Soap ตัวนี้เป็นสารสกัดที่แบบโอ้โห เยอะมากเลยค่ะแล้วก็สบู่ก้อนนี้เห็นอย่างเงี้ยราคาเขาอาจจะดูสูงกว่าที่อื่นนะคะคือที่อื่นเขาห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแต่อันนี้สามร้อยจะบอกได้เลยว่าล้างแล้วไม่เป็นสิวค่ะที่สำคัญคือเรียกใช้จริงๆให้ดูนี่อ่ะ เห็นไหม แล้วอยากดูไหมว่าเช็ดล้างสะอาดหมดไหม มันเป็น double check จริงๆค่ะว่า ให้ดูนะเดี๋ยวจะเช็ดด้วย mineral ให้ดูอีกทีหนึ่งว่าหมดเกลี้ยงไหมคะ เห็นปะไม่มีแล้วนะเห็นนะเกลี้ยง อ่ะเช็คได้ค่ะสำลีสะอาดค่ะ เห็นไหม เห็นไหมสำลีสะอาด เนี่ยเวลาเราเช็ดล้างอะไรทุกอย่างให้มันให้มันออกหมดเนี่ยรับรองว่าน่าจะไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะส่วนไอ้สบู่ตัวนี้มันอยู่ในเครือของครีมของ เอ็ม เจ ค่ะนะคะเป็น เอ เค Group ตัวนี้นะคะเป็นสบู่ Sixty ตัวนี้สบู่ไข่ปลาแซลมอนซึ่งมันทำให้หน้าขาวกระจ่างไม่เป็นสิวเออแล้วก็สำคัญสำคัญคือสิ่งสกปรกได้หลุดออกหมดนะคะแล้วผิวหน้ากระจ่างใสเหมือนที่พี่เล็กใช้เนี่ยนอกจากตัวนี้ก็จะใช้ครีมอ่า เอ็ม เจ ซึ่งตอนนี้ครีม เอ็ม เจ หมดแล้วนะคะจะต้องไปหามาใช้แล้วตอนนี้เพราะตอนนี้พี่เล็กเปลี่ยน เอ่อรองพื้นแล้วก็เปลี่ยนคอนซีลเลอร์บอกได้เลยว่าเปลี่ยนคอนซีลเลอร์เลยเพราะว่าเอ่อ หน้ามันขาวขึ้นนะเธอเอาจริงๆนี่ฉันไม่ได้โกหก ฉันชอบตรงที่ว่ามันกระจ่างใสเท่านั้นแหละเอาละค่ะไงก็วันนี้ก็มาล้างหน้าให้ดูแล้วนะคะก็ลองไปหาซื้อหาใช้กันดูนะคะสบู่ ตัวนี้เลยค่ะ Sixty DNA Whitening Soap นะคะบอกได้เลยว่าเลิศอันนี้ไม่ได้มาขายของนะแต่ว่า หลายคนถามว่าเฮ้ยแต่งหน้าเยอะขนาดนี้ไปร้านทะเลมีทั้งนู่นนี่นั่นนึกออกไหมแล้วทำยังไงให้ล้างหน้าสะอาดก็วันนี้ค่ะมาทำให้ดูแล้วจากที่หน้าเป๊ะๆปังๆนะคะแล้วก็ล้างให้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็อ่ะเมื่อกี้เล็กเช็ดใช่ไหมเดี๋ยวไปล้างน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งเพราะเมื่อกี้มันเป็น oil เช็ดหน้าอ่าเป็น mineral mineral เช็ดหน้าก็จะได้ปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวก็จะทาครีมนะคะอาบน้ำทาครีมเสร็จแล้วก็จบค่ะวันนี้สำหรับการที่ดูแลผิวหน้าให้ดูว่า อายุสี่สิบกว่าแล้วเธอดูสภาพผิวสิ ต้องดูแลนะคะไม่อย่างนั้นจะไม่สวยนะ